สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีไอศครีมหวานเย็นมาฝากค่ะ นี่ค่ะ เป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ จะมาทำซอเบตมะพร้าวอ่อน หรือว่าเป็นไอศครีมเกล็ดหิมะ ทำแบบแท่งก็ได้ หรือทำแบบเกล็ดหิมะก็ได้นะคะ ทำกันแบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ ก็มาเฉาะมะพร้าวของเราก่อนนะคะ ว้าว น้ำกระเด็นกระดอนเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะแยกน้ำแยกเนื้อไว้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จนะคะ นี่ค่ะ เราได้น้ำเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ามะพร้าวเนี่ยเขาลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะขูดเนื้อของเขาออกมานะคะ นี่ค่ะ สำหรับลูกนี้นี่เนื้อเขาจะบางมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ บางเป็นเยื่ออย่างนี้เลยนะคะ แต่ละลูกนะคะ เนื้อเขาก็หนาบางไม่เหมือนกันนะคะ ลูกแรกนี้ก็จะบางมากๆเลยนะคะ ลูกนี้ก็หนาขึ้นมานิดนึง นี่ค่ะ ลูกที่เนื้อหนาขึ้นมานิดนึงนะคะ ป้าก็จะใช้มือแมวในการขูดนะคะ ก็จะง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ส่วนลูกนี้นะคะ เนื้อเขาจะหนากว่าลูกอื่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะขูดออกมาเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เอาไว้ตกแต่ง เอาไว้หั่นตกแต่งหน้าของไอศครีมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำเนื้อมะพร้าวของเราเนี่ยให้หวานสักนิดนึงนะคะ โดยการนำไปเคี่ยวบนเตาค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็น้ำมะพร้าวสัก1ถ้วย อันนี้ครึ่งถ้วยนะคะ ถ้วยอันนี้ป้าก็จะใส่สัก1ถ้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันค่ะ ใส่เกลือป่นตัดหวานไปนิดหน่อยค่ะ ค่ะ ตั้งไฟนะคะ พอน้ำตาลละลายนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เขาเดือดปุดๆขึ้นมาแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะแบ่งน้ำเชื่อมของเรานิดหน่อยนะคะ แช่มะพร้าวที่เราจะนำไว้แต่งหน้านะคะ จะได้มีความหวานเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็นำไปแช่เย็นไว้ค่ะ ทีนี้เราก็เอามาผสมกับน้ำมะพร้าวนะคะ ใส่น้ำมะพร้าวของเราลงไปหมดเลยค่ะ น้ำมะพร้าววันนี้นะคะ 2,000 ml เลยนะคะ 4 ลูกนี้ค่ะ ชิมดูนะคะ ปรับความหวานได้ตามชอบเลยนะคะ อันนี้ของป้าก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะแบ่งครึ่งหนึ่งใส่กล่องไว้นะคะ อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่พิมพ์ไอศครีมค่ะ ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะใส่เป็นพิมพ์ไอศครีมนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นหวานเย็นง่ายๆนะคะ เราก็จะตักเนื้อใส่ไปทุกอันเลยนะคะ เราก็ใส่ไม้ลงไปค่ะ อันนี้จะเป็นไอศครีมหวานเย็นที่ชื่นใจมากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะนำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ จนกระทั่งเขาแข็งเป็นไอศครีมนะคะ วันนี้ป้าจะแช่ค้างคืนไว้เลยค่ะ ส่วนที่อยู่ในกล่องนะคะ เป็นเชอร์เบตนี้ป้าก็จะไปแช่ช่องแข็งเหมือนกันนะคะ ทุก1ชั่วโมงก็จะเอาออกมาคนนะคะ แล้วก็ แช่ไปเรื่อยๆ ทำแบบนี้ไปจนกว่าเขาจะแข็งนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูเป็นระยะค่ะ นี่ค่ะ ป้าก็เข้าตู้เย็นไปประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ เขาก็จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้นะคะ ก็จะเอาออกมาคนๆค่ะ ก็จะคนๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาเป็นเกล็ดแบบนี้ เวลานี่ก็แล้วแต่ความเย็นของตู้เย็นแต่ละบ้านแต่ละท่านนะคะ นี่ค่ะ ของป้าก็ช้านิดนึงนะคะเนี่ย 2ชั่วโมงกว่าๆก็เป็นวุ้นๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะนำเข้าตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ป้าก็จะทำแบบนี้ประมาณอีก1ชั่วโมงกว่าๆก็ทำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อีก1ชั่วโมงกว่าๆก็ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ไอศครีมหวานเย็นนะคะ หรือว่าเชอร์เบตมะพร้าวอ่อนของป้าก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ เกล็ดหิมะน่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใสๆนะคะ แบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่เอาออกมาคนก็ได้นะคะ แช่ให้แข็งเลยก็ได้ แต่ใส่ภาชนะที่สามารถที่ถ้าเกิดเขาแข็งมาก ถ้าเราไม่คนนะคะ เขาจะแข็งมาก เวลาที่เราออกมาทานเราก็ทุบๆเอาค่ะ อันนี้เราก็กำลังดีค่ะนะคะ ก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เวลาเสิร์ฟนะคะ เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อมะพร้าวที่ เราขูดแล้วก็แช่ไว้นะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆ แค่นี้เองนะคะ อันนี้สำหรับเชอร์เบตมะพร้าวอ่อนหรือว่า ไอศครีมเกล็ดหิมะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเป็นแท่งกันค่ะ สำหรับเป็นแท่งเวลาที่เราจะแกะนะคะ ก็อย่างนี้ค่ะนะคะ แช่ไปในน้ำหรือว่าเป็นก๊อกน้ำก็ได้นะคะ ให้น้ำ แช่ไอศครีมแล้วก็ค่อยๆจับโยก นี่ค่ะ เป็นไงคะ ไอศครีมของเราก็เรียบร้อย เชอร์เบตมะพร้าวอ่อนหรือว่าหวานเย็นของป้าก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะ เป็นทั้งเกล็ดหิมะนุ่มๆหวานๆใสๆนะคะ พร้อมทั้งเป็นแบบแท่งค่ะ ชอบแบบไหนก็ทำรับทานกันนะคะ เป็นสูตรที่ง่ายๆค่ะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปค่ะ และพบกันใหม่เมนูหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ